<laughs> ใช้ได้ไหมล่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> บ่แม่นว่าอย่าโป้บ่แม่นว่ามาโป้เด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าสิมาอาบน้ำโซ่เด้อ <laughs> อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง สิตัดผมเบิ่งแน่เบิ่งแน่มานะ ผมยาวล่ะถึงกับ มันขึ้นสีแซมง่าแล้วอะนะ ก็เลยสิมา นี่สิเล็มออก จังน้อยนี่ เฮ็ดเอาเองนี่ลองเบิ่งสิเป็นแนวใดพี่น้อง ยุคประหยัดเด้อพี่น้องยุคนี้นั่นนะ ยุคโควิด ยุคประหยัด ลองเบิ่งลองเบิ่ง สิเป็นแนวใด แบตเตอรี่ไฟฟ้ามาแต่เมืองไทย ตัดให้ผู้อื่นน่ะตัดได้อยู่เด้อพี่น้อง ตัดเป็นอยู่ตัดให้ผู้อื่น อันนี้มาลองตัดให้เจ้าของเบิ่งบัดนี้ มันเป็นแนวใด ตัด เอาทรงสั้นเลยทรงประหยัดเนาะพี่น้อง ยุคโควิดยุคประหยัด ต้องเอาแบบนี้ล่ะ โอ้ย คือบ่พี่น้องคือบ่ โอ้ยมาซอยตัดในเด้อผู้ใดเฮ็ดตัด ผมเป็นก็ได้อันนี้ ประหยัดซอยตัวเอง <laughs> ใครจะล่ะ คือบ่พี่น้องคือบ่ เปลี่ยนเบอร์ เป็นอะไรพี่น้อง เอาล่ะเนาะซ้ำเนี่ยโอ้ย ตัดไปแล้วแห้งสั่นหลายได้บ่ดี <laughs> แต่แห้งตัดแห้งสั่นได้บ่แม่น มันแนวเด้อพี่น้องเอ้ย เอาล่ะเนาะซ้ำนี่ล่ะ นี่แหละเนาะพี่น้อง จังไดก็ ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ติดตามชม จังไดก็เป็นกำลังใจกันโดนๆเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเนาะ